สวัสดีครับท่านอัปเดตให้ดูนะครับผม Ford Focus อ่านี่ก็รู้แล้วปีคันนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับผมตอนแรกไม่ได้ดูเล่มไปดูเล่มแล้วเป็นปี สองพันแปด อ่าเครื่อง หนึ่งจุดแปด เบนซินติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดอย่างดี นะครับผมก็รอบข้างก็สวยงามมากไปดูคลิปเดิมได้ผม ผมรีวิวไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วนี่ก็อัปเดตให้ดูว่ามันยังอยู่นะผม ก็รถคันนี้พร้อมใช้นะครับผมแอร์เย็นช่วงล่างดีไม่มีเสียงเลย ช่วงล่างเงียบนะครับ นี่ สีสันรวมๆนี่ยัง เงางามอยู่นะครับผม มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ตำหนิด้านนอกรถก็มีแค่ตรงเนี้ยโดนมอไซค์ชนมา นี่ครับเห็นไหมครับไม่มีชนหนักนะครับสำหรับ คันนี้ ก็ เออเนี่ยสียังบางๆเดิมๆอยู่เนี่ยโดนมอไซค์มอไซค์มันชนมาเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ครับทุกท่าน ก็ อดีตรถคันนี้นี่เกือบล้านนะอืม ระบบต่างๆใช้งานได้ดีหมดเสียบกุญแจไว้มันก็เลยร้องภายใน สวยนะครับคันนี้มีเบาะตรงนี้ขาดนิดนึงที่เหลือก็สวยไม่มีขาด เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic คือราคาที่ผมลงแค่นี้แบบว่า ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ L กับเกียร์สองนะจะไม่มีเกียร์ Tiptronic เหมือนพวก รถยุโรปพวกนี้ครับผมอืมอันนี้คือไฟเบรกดวงที่สามเจ้าของเดิมถอดไปไม่รู้ถอดไปทำไมนะครับผม ก็ประมาณนี้ทุกท่านอัปเดตให้ดูว่ารถมันยังอยู่ ใช้งานได้หมดครับผม กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงได้ครบ นะครับก็ยางของเดตันเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม ก็ซื้อไป เติมน้ำมันเติมแก๊สใช้งานได้หมดนะครับผม ก็ใครสนใจก็ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับท่านขอบคุณมากดีครับ